เจ้ายอดศึก วีรบุรุษแห่งไทยใหญ่ ผู้จารึกชื่อในประวัติศาสตร์ผู้นำกองทัพรัฐฉาน พลเอกเจ้ายอดศึกถือเป็นหนึ่งในผู้นำสำคัญของชาวไทยใหญ่และรัฐฉานใต้ ผู้มีบทบาทในการกอบกู้รัฐฉาน และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากการครอบงำของพม่า ด้วยการสร้างกองกำลังทหารที่มีความเข้มแข็ง และมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนารัฐฉานให้มีความมั่นคงและเสถียรภาพ ซึ่งการทำงานของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความเป็นเอกภาพในหมู่ชาวไทยใหญ่ และทำให้รัฐฉานใต้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ทางการเมือง และการทหารกับรัฐบาลพม่าในช่วงเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา การเริ่มต้นชีวิตและการเข้าสู่การเมือง พลเอกเจ้ายอดศึกเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่จังหวัดดอยแหลมในเขตรัฐฉานภาคใต้ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งระหว่างชาวไทยใหญ่ และกองทัพพม่ามา